สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ คลิปนี้ เป็นการสอนการทำแบบข้อสอบนะครับ ครูจะส่งลิงก์ไปให้นักเรียนนะครับ พอทีนี้ นักเรียนก็ต้องคลิกไปที่ลิงก์ของครูนะครับ ที่ครูจะกำลังจะส่งให้นะครับ มันก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะเจอ หัวข้อใหญ่ๆนะครับ แล้วก็จะมีคำว่าจำเป็นที่ดอกจันไว้นะครับ คือนักเรียนจำเป็นจะต้อง พิมพ์มันลงไปนะครับ อย่างเช่นอีเมลนะครับครูจะยกตัวอย่างของครูก่อนแล้วกันนะครับ อีเมล ปั๊บทีนี้นักเรียนก็เริ่มทำ ข้อสอบได้เลยนะครับ ครูจะเริ่มจะคลิกมั่วๆไปก่อนแล้วกันนะครับ ข้อ 1 ไปข้อ 2 ไป ข้อ 3 ไป ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 ข้อ 8 ข้อ 9 ข้อ 10พอถึง 10 ข้อแล้วนักเรียนเจอชื่อนามสกุลนะครับ ให้นักเรียนพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับครูจะพิมพ์ชื่อของครูก่อนนะครับ นายวรกร มาลาเล็กนะครับ เสร็จปั๊บส่งนะครับ เป็น อันเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็เราก็ขั้นตอนต่อไปเราก็มากดดูคะแนนที่เราทำได้นะครับ ว่าเราทำได้กี่คะแนนนะครับ ครับก็จะเป็นคะแนนนะครับ แล้วก็ อย่าลืมใส่อีเมลให้ถูกต้องนะครับ ครูจะได้ ส่งคะแนนไปให้ถูกนะครับ ส่งไปให้คืนกลับไปนักเรียนนะครับ เพื่อเป็นหลักฐานว่านักเรียนทำได้กี่คะแนนนะครับ ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ